หรูหราบางเบา หอมที่ฆ่าไม่ตายนะคะ เป็นน้ำหอมที่ตัวแม่ต้องมีนะคะ
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
And you, what would you do for love? ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบุ๋มนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมารีวิวน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมที่ทุกคนต้องมีนะคะ เป็นน้ำหอมที่ฆ่าไม่ตายนะคะ เป็นน้ำหอมที่ตัวแม่ต้องมีนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมบุ๋มในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้บุ๋มนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ น้ำหอมที่บุ๋มจะรีวิวในวันนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำหอมที่แบบว่าบุ๋มชอบใช้มากๆเลยนะคะ หมดทีไรนี่คือแบบว่าต้องแบบไปหาซื้อแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่แบบส่วนตัวเราคิดว่าเป็นน้ำหอมที่ฆ่าไม่ตายจริงๆค่ะเพื่อนๆ กล่องนะคะ แล้วก็มีตัว ลาย signature นะคะ เป็นของ Dior นะคะ คือกล่องเนี่ยคือทำแบบหรูหราตามสไตล์ Dior เลยนะคะ หอมของ Miss Dior นะคะ ก็จะเป็นขวดที่แบบว่ามีตาปั๊มโลโก้นะคะของ Dior อยู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็มีโบน่ารักน่ารักนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สีของน้ำหอมนะคะ ก็เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงกลิ่นกันนะคะ กลิ่นเนี่ยบุ๋มจะบอกว่ามันแบบให้ความรู้สึกแบบว่าบางเบามากทุกคน บางเบาหอมอ่อนโยนนะคะ หรูหราบางเบา คือตัวเนี้ยทางโซเชียลอ่ะ เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมลูกคุณเนาะ คือบุ๋มเอออันนี้เห็นด้วย เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบว่าดูเป็นผู้หญิงที่แบบดูอ่อนโยนนะคะ แต่แบบไม่ได้หวานเลี่ยน ไม่ได้หวานมาก แต่เป็นมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสดใส มีความร่าเริงนะคะ ค่ะ น้ำหอมของ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ กลิ่นนะคะ กลิ่นนะคะจะบอกว่าเป็นกลิ่น floral นะคะบวก fruity นะคะ เป็นกลิ่นที่แบบบางเบาแล้วก็อ่อนโยนนะคะ ไม่ได้แบบว่าหอมหวานเลี่ยนนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะกลิ่น top note ของเขานะคะ เราจะได้กลิ่นมะกรูดค่ะ ส่วนหัวใจสำคัญนะคะ กลิ่นที่สำคัญเนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกพีโอนีแล้วก็ดอกกุหลาบมัสกัตนะคะ ค่ะ ส่วน layer นะคะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ เราจะได้กลิ่นของ White Musk นั่นเองค่ะ เอานิดนึงเนาะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะคิดว่าเออน้ำหอมเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้กับผู้หญิงนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ในส่วนตัวบุ๋มแล้วว่าเออการที่เราแบบฉีดน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ มันเสริมเสน่ห์อะทุกคนมันเสริมบุคลิกเรา ถ้าเราแบบ ไปเดินเดินอยู่สมมติเจอคนแบบว่าเฮ้ยฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรอะหอมจังเราแบบยังหันไปมองเลยแบบเฮ้ยกลิ่นนี้กลิ่นหอมนะอะไรเงี้ยทำให้เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกแบบเออเป็นผู้หญิงที่แบบดูมีเสน่ห์นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบเสริมสร้างบุคลิกภาพของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มก็จะมารีวิวน้ำหอมคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้บุ๋มแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
And you? What would you do for love? Miss Dior, the new Eau de Parfum, Dior.
And you, what would you do for love?